สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นาฬิกาชีวิต เคล็ดลับสุขภาพตามศาสตร์แพทย์จีน รายการนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เป็นรายการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โดยรายการนี้จะมีทั้งหมด 6 ตอนด้วยกัน สำหรับตอนที่ 6 ในวันนี้ เราจะมาดูแลสุขภาพให้กับอวัยวะใด เชิญรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ นาฬิกาชีวิตบทที่ 6 ไม่อยากหน้าหมองคล้ำ ฟังทางนี้ แล้วตื่นนอนตอนไหนดีที่สุด ยามที่ 11 ยามโฉ ยามโฉคือช่วงเวลาตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสาม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการนอนหลับให้สนิท เพราะเป็นช่วงเวลาของเส้นลมปราณตับ ตับมีหน้าที่ในการกักเก็บเลือด และควบคุมเส้นเอ็น รวมถึงสภาวะอารมณ์และจิตใจ หากเราดูแลตับได้ไม่ดี จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับความยืดหยุ่นของร่างกาย เช่นอาการปวดตึงที่เกิดจากเส้นยึด ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคตับ จึงต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในตอนกลางคืน มิเช่นนั้นอาจส่งผลต่อการทำงานของตับในการกักเก็บเลือดก็เป็นได้ ช่วงเวลาตีสองเป็นเวลาสำคัญในการสร้างเลือด ในช่วงเวลานี้ร่างกายจะหลั่งเมลาโทนินได้สูงสุด หากในยามนี้ไม่นอนหลับให้สนิท จะทำให้ตับไม่สามารถเผาผลาญพลังงานและกำจัดสารพิษได้ตามปกติ ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มีสีหน้าหมองคล้ำ เกิดกระและจุดด่างดำ อารมณ์ร้อน โกรธง่าย และอาจนำไปสู่โรคตับได้อีกด้วย ยิ่งเราดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลานี้ จะทำให้เกิดความเสียหายต่อตับเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังทำให้ระบบย่อยอาหารผิดปกติ อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนมีลมในกระเพาะอาหารมากขึ้น ท้องเจ็บตึง ชอบถอนหายใจ เรอเปรี้ยว ปากขม การไหลเวียนของสารน้ำในร่างกายติดขัด ทำให้มีอาการบวมน้ำ ท้องมาน มีเสลดและเสมหะค้างในร่างกาย อารมณ์จิตใจไม่แจ่มใส เมื่อตื่นขึ้นมาจะรู้สึกซึม หงุดหงิดโมโหง่าย เครียด ปวดศีรษะ ไม่สดชื่นตลอดวัน ดังนั้นในช่วงเวลานี้ ร่างกายควรนอนหลับอย่างเต็มที่ จึงสามารถรักษาตับให้อยู่ในภาวะที่สมดุลได้ ยามที่ 12 ยามอิ่น ยามอิ่นคือช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5 เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการตื่นนอนเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์มากที่สุด เพราะเป็นช่วงเวลาของเส้นลมปราณปอด ปอดถือเป็นจุดเริ่มต้นที่รวบรวมพลังลมปราณและเลือด ปอดมีหน้าที่ควบคุมการหายใจ โดยการนำอากาศบริสุทธิ์ที่เราหายใจเข้าไป รวมกับสารอาหารที่ได้จากระบบย่อยอาหาร มาประกอบกันเป็นพลังลมปราณ เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หลังจากที่เรานอนเต็มอิ่มแล้วนั้น ช่วงเวลานี้ก็ถือเป็นเวลาที่เราจะตื่นขึ้นมาเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ในตอนเช้า หากนอนหลับไม่เต็มอิ่ม และไม่ตื่นในช่วงเวลานี้ จะทำให้ลมปราณปอดเสียสมดุล เกิดอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง เหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มอิ่ม แน่นหน้าอกเป็นต้น แพทย์แผนจีนแนะนำให้ดูแลปอดให้ดี เพื่อให้ปอดได้ทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย และผิวพรรณเปล่งปลั่ง หน้าตาสดใส อีกทั้งคนที่เป็นไซนัส ภูมิแพ้ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ควรตื่นนอนในช่วงเวลานี้มาสูดอากาศ เพื่อให้ปอดแข็งแรง ท่านผู้ฟังคะ และนี่ก็เป็นนาฬิกาชีวิตทั้งหมด 12 ชั่วยาม ยังพอจำกันได้ไหมคะ ว่าแต่ละชั่วยามเราควรทำอะไร ถ้าอย่างนั้นเรามาทบทวนกันหน่อยดีไหมคะ เวลาตี 5ถึง 7โมงเช้า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการขับถ่าย 7โมงเช้าถึง 9โมงเช้า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการรับประทานอาหารเช้า 9โมงเช้าถึง 11โมง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำงานหรือทำกิจกรรม และห้ามนอนในช่วงเวลานี้ เพราะจะทำให้ม้ามอ่อนแอ 11 โมงถึงบ่ายโมง หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพักผ่อนสัก 30 นาที บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง เป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรรับประทานอาหาร เพื่อให้ลำไส้เล็กได้ดูดซึมอาหารเที่ยงได้อย่างเต็มที่ บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการออกกำลังกายให้เหงื่อออก เพื่อขับของเสียออกจากร่างกาย 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เป็นช่วงเวลาอาหารเย็น และควรหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม เพื่อไม่ให้ไตทำงานหนัก 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ อาจจะฟังเพลงเบาๆ หรือนั่งสมาธิ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำให้ร่างกายอบอุ่น แช่เท้าในน้ำอุ่นสัก 20 นาทีก่อนนอน 5 ทุ่มถึงตีหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่เราควรเข้านอน ตีหนึ่งถึงตีสาม เป็นช่วงเวลาที่ควรหลับให้สนิท เพื่อให้ตับทำงานได้เต็มที่ และตีสามถึงตีห้า เป็นช่วงเวลาที่เราควรตื่นนอนมาสูดอากาศให้ปอดสดชื่น ท่านผู้ฟังคะ เมื่อเราทราบแล้วว่านาฬิกาชีวิตคืออะไร ช่วงเวลานี้เราควรทำอะไร และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ จะเป็นการส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดี อายุยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และช่วยเพิ่มระดับให้แก่คุณภาพชีวิตของเราได้อีกด้วย ท่านผู้ฟังคะ แล้ววันนี้เวลาสำหรับรายการนาฬิกาชีวิต เคล็ดลับสุขภาพตามศาสตร์แพทย์จีนทั้ง 6 ตอน ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และสามารถติดตามสาระความรู้จากพวกเราได้ที่ช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage นาฬิกาชีวิต เคล็ดลับสุขภาพตามศาสตร์แพทย์จีน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ